แป๊บนึงแม่งเยอะเหลือเกิน โอเคมา พี่ขอหนึ่งเล่มดีกว่า ยังไง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเอาเลยว่ะเปิดมาเอาเลยผู้ชม เออ อืม อืม โอ้โหโอ้โหมันนึง อืม อืม อืมมาหนึ่งตัวหนึ่งตัวฟินิชินหนึ่งตัวฟินิชิน มา มึงมาไอเวนมึงมา มึงมามึงมา มา แป๊บนึงมึงจะปั่นใจมากิน เรียกว่าพักยกนะ มึงโดดลงมาได้ไหมกูขอทีละตัวได้ไหมกูขี้เกียจขึ้นไป โอ้โห โอ้โหโอ้โหมีทั้งแมงมุมมีทั้งหอยทากมีทั้งแมลงส่งแมลงสาบป่ะมึงยิงกันไปก่อนยิงกันเอง มา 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 มาตวัดหน้าหนึ่งทีมาโอ้โหเดินหนืดมากเดินหนืดมาก โอ้ยพี่เอาท่าเกียนเฮ้ยเพิ่งคึกอย่าเพิ่งคึกอย่าเพิ่งคึก อย่าเพิ่งคึกอย่าเพิ่งคึก โอ้โหมีแมลงเต็มมีแมลงเต็มแมงมุมก็มา ชีวิต เดี๋ยวนะโอเคมาเอามึงก่อนเลยมานี่มานี่ อ่ะเอาไปเพื่อนมึง อ่ะเดี๋ยวนะเอาอีกตัวมานี่ อ่ะเพื่อนมึงเอาไป แล้วก็ตวัดหน้าหนึ่งทีเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหมันขยันอ้วกเหลือเกินขยันอ้วกเหลือเกินเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว เอ้ยระยะการโจมตีเจ้าสั้นเจ้ารู้เรื่องมั้งไหม เดี๋ยวนะ กูต้องไปทางโอ้โหต้อง ทางไหนวะอ๋อต้องปีนขึ้นข้างบนครับคุณผู้ชมถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวนะขออนุญาตตบตัวประกอบก่อนได้ไหม เผื่อมีตุ่มอะไรก็ว่าไป เผื่อมีตุ่ม ถ้าอย่างงั้นอย่างแรก ลงไปตบแมงมุมก่อนแล้วกันนะ มา มา เออ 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 เออโอ้โห ยังไง โอ้โหเดี๋ยวนี้หลบไม่ได้นี่หลบไม่ได้ตวัดหน้าเรียกว่าตูดขาดตูดขาด มีวันสแกน แล้วมึงปิดไฟฉายด้วยนะ
I think Greez is gonna like this one.
ชิบหายปิดไฟฉายทันที
Let's just hope it doesn't get too tall.
โอ้สแกนต่อเนื่องโอเค ต้องยืนให้มันสแกนคุณผู้ชมแต่แม่งบัก โอเค เรียกว่าเรามาแค่สแกนใช่ไหมตรงนี้ มีเอ้ยนี่ไง มีเถาวัลย์คุณผู้ชม นี่ไงปีนนี่ ปีนขึ้นไป ฮึบโอเค โอ้โหหมวกสองผู้หน้าโดนแดก
The stormtrooper was dragged here by some type of creature.
เจ้าซูเปอร์ นายโดนลากเข้ามาที่นี่กับสิ่งมีชีวิต บางอย่าง
Looks scary out there, BD.
ข้างนอกมันน่ากลัวนะบีบี ฮึบ โอเค ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรปะลงดีกว่า โอเค โหไม่น่าเชื่อขาเจไดนี่มันอึดถึกทนมาก เราต้องขออนุญาตลองโดดตรงนั้นดูก่อนว่า ขยันสแกนเหลือเกินอ่ะ ตาลุกไป
Always finding stuff.
หาของดีได้เสมอเลย
Nice job.
อึ๊บมา ฮึบ สัมผัส แห่งโชคชะตา
For generations, the Wookiees made a pilgrimage to the top.
หลายชั่วอายุคนของพวกวูกี้ทำการแสวงบุญ ยอดภูเขาสูงสุด
The tree guided them.
หรือต้นไม้ โอ้โหเรียกว่าเป็นที่แสวงบุญเหมือนที่ผจญภัยงี้เหรอ เรียกว่าหลอดยาเต็มที่พี่มาพร้อมมาก ฮึบ บอกเลยว่างานนี้มันไม่ยากหรอกคุณมันง่ายง่ายมากๆโอ้โหแม่ง ตัว คนไปอยู่กับเพื่อนมันก่อน มา เดี๋ยวนะ ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้เอา โอ้โหขยันเหลือเกิน โอ้ย โอ้โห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 แม่ง แรงมาก ไอ้น้ำกรดมันแรงมากคุณผู้ชม น้ำกรดมันแรงมาก
Stim BD? Nice work.
เจ็บปวดสาขัน นะ ทางนั้นมีทางขึ้นโอเคน่าจะเป็นทางขึ้นนี้จัดไป โอเค เอาละทีนี้ก็ โอเคเกม jumping platform คุณผู้ชมนี่มันเกมมาริโอฮึบ อึบโอเคกระโดด ตุ่มปุ๋มตุ่มปุ๊บทีตุ่มปุ๋ม ตุ่มปุ๊บ ฮึบ ฮึบโอเคเดี๋ยวนะ
Shh. We don't know if it's friendly.
โอ้เดี๋ยว โอ้โห อย่าต้องเป็นมิตรนี่
That's the thing that took down the Night Sister.
คือสิ่งที่จัดการกับ Night Sister เรียกว่า ต่อให้มียานบินเก่งแค่ไหนแล้วก็แพ้ธรรมชาติ ตัวอย่างใหญ่ ใหญ่ชิบหายเลย
Oh.
โอ้ว้าว ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันนะ อย่าแดกกูนะ ชื่อกูนะอย่าแดกกู โอเคครับผู้ชมหน้าเราจะใกล้ถึงบนยอดต้นไม้แล้ว เดี๋ยวนี้สิมันมีอะไรให้สแกนไหมกูว่าต้องมีให้สแกนแน่นอน โอ้โหเหมือนปีกผีเสื้อเลยคุณผู้ชม เอาละทีนี้เราก็ต้องปะ พี่จุ่มปุ๋มโอ้โหเอาว่ะ จุ่มปุ๋ม เฮ้ยจุ่มปุ๋ม เฮ้ยจุ่มปุ๋มโอ้โหเรียกว่าสัมผัสถึงพลังความสามารถตอนนี้ เวนเอ้ย
Get up.
ลุกขึ้น
Try again.
ลองอีกครั้ง ข้าล้ม เหลวตลอดเลยครับอาจารย์
Just keep failing, Master.
Do you?
งั้นเหรอ
Good.
ดี
Keep failing.
จงล้มเหลวแล้วลุกขึ้นยืน
Keep getting back up.
ซ้ำๆนั่นคือทางเดียวที่จะสำเร็จได้อย่าปล่อยให้ตัวเจ้า
That is the only way to succeed.
จมอยู่กับอารมณ์และข้ออ้าง
Do not allow yourself to be weighed down by ego and pretense.
พูดสลึกซึ้ง
Let go of what you fear to lose and rise up.
ปล่อยวางสิ่งที่เจ้ากลัว แล้วถีบตัวเจ้าขึ้นมา
Now,
เอาละอีกครั้ง
again.
คือ โอ้โหเอาว่ะคุณผู้ชมน่าจะ jumping 2 ครั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Good. Now reach my position.
ดี ต่อไป
You can do it.
เจ้าทำได้อยู่แล้วโอเค โดดไปดันเต้
Just gotta keep getting back up, BD.
ถ้าเรากลับไปวีดี เรียก ว่าสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างเหยียบ
As long as we get back up,
อากาศได้
we're still in this fight.
สุดยอด
I'm finally back to where I was before the purge.
โอเคเขาต้องกลับไปกวาดล้าง
War Master before Master Tapal died.
<laughs> ชีวิตกูนี่เนาะฮึบโอเค อย่างแรกกู save ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยและชีวิตและทรัพย์สิน โอเคเฮ้ยมีพลัง ability ใหม่แล้วคุณผู้ชม learning เรียกว่าวิ่งไปตวัดหน้าไกลยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่าวะ ดูดมา กูต้องไปไหนเนี่ยทันทียังไงเฮ้ยโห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 ยฮึบ ฮึบ โดด <laughs> กูโดดเลย ไม่เคยนะคุณเมื่อกี้ไม่เคยลืมเห็นฮึบ ฮึบ <laughs> โอ้โหกูยังโดดเลยไม่ได้ชิบหาย โอเคกูโดดไปปกติอะเนี่ย เฮ้ยเกือบ เฮ้ย เรียกว่าราบลื่น หลังแทบหัก ราบลื่นหลังแทบหักโอเคค่อยๆเดิน เดินกันแบบชิวๆ เดินกันแบบปล่อยวาง โอ้ เฮ้ยเจ้านกนั่น
It's hurt.
มันบาดเจ็บ มึงคิดเราช่วยมันได้ไหม
Think we can help it?
โอ้โหอยู่ๆก็บินตกเอ้า บินขึ้นเฉย โอ้โห ไม่ทำไมมึงไม่ตกทับพวกมันให้มันตายไปด้วย ยังไง โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้โหโอ้โหแรงมากคุณผู้ชมแรงมาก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  มึงนี่ดิ หยุดเวลาตบหน้าหยุดเวลาตบหน้ามา ไอ้ห่า โอ้โหมันมีงับสองงับสองตัดปีขาดอดบินแน่มึง เอาละเดี๋ยวนะกูต้องไปไหนวะ กูต้องไปไหนวะ อย่างแรกโอเค ขออนุญาตแคลขออนุญาตสัมผัสมัน เฮ้ย โอ้โห โอเคคุณผู้ชมอย่าหาคำแปลจากผมนะ
Tarfful, my old friend.
อย่างแรก
I understand.
เราต้องไปต่อ เดี๋ยวกูเดินทางนี้ดีกว่า
This tree connects the core of the planet to the sky.
ถ้างั้นเราต้องไปทางนี่ไง เถาวัลย์จ๋าพี่มาแล้วจ้ะ โอเค โอ้โหเรียกว่าใกล้ถึงจุดยอดแล้วคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชม อย่างสวย แม่เจ้าอย่าลืมนะไม่ซื้อเกมนี้มามีว่าภาษาไทยเราอ่านด้วยถึงผมจะอ่านไม่ทันก็ตามที แต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็ยังรู้เรื่องว่าพระเอกมาทำอะไร มาเสี่ยงชีวิตยากลำบาก โอเค ถ้างั้นก็เราก็ต้องไป ข้างบน จัดไป โอเค ทางนั้นไปได้ เดี๋ยวนะ ทางนั้นไปได้ทางนู้นก็ไปได้นี่หว่า โอ้โหถ้างั้นเดี๋ยวนะเราต้องเดิน การเปิดกล่องย่อมสำคัญกว่าภารกิจหลักจำไว้คุณผู้ชม การเปิดกล่องมันต้องสำคัญกว่าอยู่แล้ว ค่อยๆเดินเดี๋ยวกูตกลงไปตาย จัดไป BD-1
Want to look inside? What's that, BD?
โอเค ต่อมาก็อีกทางหนึ่ง ไปจิตสัมผัสกันสักเล็กน้อย จิตสัมผัสกันสักเล็กน้อย ดูดมา เฮ้อ โอ้โหสิ่งที่ตกมาตรงนี้คือวูกี้ปีนต้นไม้เหมือนกับ
This fell from a Wookiee as they climbed a tree.
ว่าเป็นการทดสอบอะไรบางอย่าง
Some type of test.
ถ้ามึงตกสูงขนาดนี้นะกูบอกเลยว่าวูกี้มึงกลายเป็นรากมะม่วงแน่นอน เรียกว่าลงไปคุยกันรากมะม่วง เอาละทีนี้ก็เดี๋ยวนะ จัดมาดูดมา ฮึบโอ้ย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 อึ๊บโอเค ได้อยู่ไม่มีปัญหา เรียกว่าไม่มีปัญหา ฮึบเดี๋ยวมันโดดลงด้านข้างได้ไหม ฮึบ ได้ไหม เอ้ยเอ้ยถึง <laughs> โอ้ยหวั่นใจนึกกูตกไปละ เอาล่ะทีนี้ก็ เปิดตุ่ม อึ๊บโอเค
Knew you'd jump in there.
สุดยอด
Yes, let's take a look.
ขอบคุณมากครับ BD-1 เฮ้ย สวัสดีครับลุง ลุงครับสวัสดีครับลุง โอ้สแกน
Let's check it out.
<laughs> BD-1 มึงสแกนต่อหน้าเลยแล้วมันก็นั่งให้มึงสแกนแล้วนะโอ้โหโคตรชิวชิวชิบหาย ไปดีกว่า ชิบหาย อวกาศเป็นช่างกว้างใหญ่มีอะไรให้เล่นลับน่าตกใจเสมอ โอเค ฮึบโอเคโอ้โห ฮึบอึบอย่าล่วงอย่าล่วง เราไม่เคยโดดเกมนี้ตกมาก่อนเลย อันนี้คือฮึบฮึบ
From the Clone Wars.
โอเค มันมาจากโคลนโอ้โห
War never ended here.
สงครามยังไม่สิ้นสุด
Everything we did, did any of it matter?
เรียกว่าเราไม่ทำ ให้มันดีขึ้นอึ๊บโอเค ฮึบยัง ดูดมา กูต้องไปทางไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โหไกลมากคุณผู้ชมขออีกที เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์อึ๊บมา ฮึบ โอเค เรียกว่ายังไม่ตกลงไปตายนะ จุด save จุด save ว่ะ มีมอนต่อสู้มันจะมีจุด save นี่กูจะเจออะไรหรือเปล่าโทษที เดี๋ยวมันเสียเวลาทำเพลง เอาล่ะทีนี้ก็เดี๋ยวนะ รู้สึกต้องโดดทางซ้ายโอเค จัดไป ฮึบฮึบโอเค ยังได้อยู่ยังชิวๆมันไม่ยากสักแค่ไหน มีความยากเลยสักนิด ไม่มีความยากไม่มีความยากโอ้โหฮึบ <laughs> เกือบแล้วกูเกือบลงไปนอนกับรากมะม่วงแล้ว มา ไหนดูซิ เฮ้ยนั่นนกตัวนั้น ข้าหวังว่าพลังข้าอาจจะช่วยเจ้าได้ ไม่มากก็น้อยโอ้โห เลือดไหลเต็มเลย ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็น
I can help it, but we have to be careful.
เราช่วยมันได้เราต้อง ระวังหน่อยแค่อยากทำให้มันกลัว
I don't want to spook it. Hey,
เฮ้ย
it's okay.
ไม่เป็นไรนะข้าไม่มา ทำร้าย เจ้า
Not here to hurt you. We're friends, understand?
เราเป็นเพื่อน
Friends.
เพื่อน บีดีเดินไปสแกน
It's okay.
โอเคไม่เป็นไร โอ้โหสแกน โอ้โหเรียกว่า เครื่องยนต์แทงปีก
There's a piece of the Night Sister's ship.
ชิ้นส่วนยางไนซิเตอร์
We need to remove it.
เราต้องเอามันออก
This is gonna hurt, okay?
โอเคมันเจ็บหน่อยนะโอเค ไหม
I'm sorry.
ขอโทษ หายใจ
Huh.
โอเค ฉีดยาโอเคนี่ฉีดยาเอายากูฉีดให้ด้วย
Thanks, BD.
โอเคเป็นไงบ้างโอ้โหฉีดปุ๊บมึงตื่นเลยโอ้โหยาดีจริงโอ้ โห
Here you go.
อย่างนั้นแหละ
Oh.
ว้าว <laughs> เรียกว่าเคารพต่อกันแล้ว กัน
Least we could do.
อย่างน้อยเราก็พอช่วยมันได้ โอ้โหเรียกว่า ฉีดยาปุ๊บดีดบินได้เลยโอ้โหมึงยายี่ห้อเนี่ยแคลมึงเอายาให้กูดูดบ้างดิไม่ใช่เอายาให้รักษาบ้างเผื่อแบบเป็นโควิดไงฉีดปุ๊บแล้วหายปั๊บมีไหม เฮ้ยโอเคปีนขึ้น ฮึบโอเค อย่างแรก ไม่พลาดในการเปิดตุ่มไปจัดไป
Hey, BD, take a look.
เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่
Yes, let's take a look.
อย่างนั้นแหละ ต่อมาก็ สแกน
What's this?
มันสแกนของมันวะมึงสแกนอากาศหรือไงเนี่ย
My friend, never have I seen a view more exquisite than atop this tree.
เอาละทีนี้ก็ ทางไหนวะกูต้องไปทางไหนนะที ทางไหนทางไหนอ่ะนั่นไง ทางนี้ไงล่ะ เอาวะคุณผู้ชมเราใกล้ถึงต้นแห่งต้นโลกหรือต้นอากาศต้นอาหารเหวอะไรก็ตามช่าง เอาละทีนี้ก็ เฮ้ย
They're giving us a lift?
โอเคเจ้าจะมาส่งเราให้เหรอ เอาว่ะ โอ้โหเอาว่ะ ขี่เป็น Monster Hunter เลย เอาว่ะโอ้โห ฉีดเข็มบักเดียวมึงรักษาหายได้ขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหยาแห่งเทคโนโลยีจริงๆ ดูดิคุณผู้ชมแล้วปีกมันเหมือนแบบเหมือนปีกแมงปอ โอ้โห กว้าง ขวาง
There's still so much the Empire hasn't touched.
มีหลายอย่างที่จังหวัดไม่ได้แตะต้อง โอ้โหเอาซะแบบผมอยากเล่น Monster Hunter เลย โอ้โห เรียกก็บินสู่ความวงว่างอันไกลโพ้น โอ้โห สวยงาม โอ้โห ยิ่งใหญ่ชิบหาย เอาว่ะรู้สึกเหมือนนกจะพาบินส่งถึงยอด ยิ่งใหญ่ โอ้โห แหม่สุดยอดเลย landing ดีๆนะลูก โอ้โห สุดยอด แม่เจ้าวิวแบบนี้ไม่ได้เห็นทุกวัน ฮึบ โอเค สุดยอดไปเลยเพื่อนยาก ขอบคุณที่มาส่ง เรียกว่าไม่ต้องจ่ายค่าแท็กซี่กันเลยทีเดียว เฮ้ย นี่มัน อย่าบอกนะว่า BD1 อ๋อไม่ใช่ อัปเกรดดาบ อ๋อ เรียกว่า เราไม่เคยปรับดาบกูนะ ขออนุญาตดูว่ามีสีเพิ่มไหมโอ้มีแค่3สีไม่เอาดีกว่า อันนี้มี แหมไม่ค่อยได้แต่งให้โชว์ นี่ดีกว่าหัวนี้ดีกว่า อันนี้ก็ส่วนกลางนะส่วนกลางผมขอแบบนี้ดีกว่านี่แบบเป็นสายพันธุ์นะ ดูว่ามันคลาสสิก นี่ สุด เดี๋ยวนะ โอ้โห มีหลายสีไว้ นี่ต้องแบบสีแบบ เดี๋ยวนะ สีดูเรียบง่าย ต้องเราชอบความเรียบง่ายคุณผู้ชม สีเงิน นี่ดีกว่านี่ สุดยอด จัดไป หยิบมาเขียวปีซะ มา จัดไป ยาวเป็นบ้องข้าวหลามเลย ไหนดู สิ
Things are going well, aren't they?
โอเค ติดดี ติดดีเพราะว่าเราใช้ฐานดี เฮ้ย
Looking for something?
กำลังมองหาอะไรบางอย่าง เอาว่ะ นี่อาจจะเป็นวิหารแห่งเซฟโฟอีกที่หนึ่ง โอ้โห นี่ไง
At last,
ในที่สุด
I found my quarry.
ข้าก็พบสิ่งที่ตามหา
The Astrium,
แอสเทียม
used by the Zeffo sages millennia ago.
เป็นของนักปราชญ์เซฟโฟเมื่อหลายหลายพันปีก่อน โอ้ โห
I hold in my hand a piece of galactic history.
ในเมืองข้าคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์แห่งกาแล็กซี่
Oh, I will never be able to thank Tarfful enough.
โอ้ขอบคุณทัฟโฟเ ท่าไหร่ก็ไม่พอ
Do you know what this means, my friend?
เจ้า รู้ไหมว่าหมายถึงว่าอะไร
No need to return to Dathomir.
เจ้าไม่จำเป็นต้องไปถึงดาวโทเมียแล้ว
Darkness clouded every attempt at finding the Astrium inside Kujet's tomb, but the Force
ความมืด ปกคลุมพยายามตามหา แอเทเลียสในที่สุดก็อยู่ในสุสานคุซี่ที่แห่งพลังถุย
has provided a new path.
พลัง การนำสู่เจ้าเส้นทางใหม่ เราเจอ ที่ตั้งสุสานครูเสด
Kuch's tomb.
เอาว่ะคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนเราเจอที่มุ่งหมาย แห่งความเป็นจริงกูนั่ง save ก่อนเดี๋ยวกูตาย เอาล่ะ เดี๋ยวนะ ต่อมาต้องหาทางไปปีนต้นไม้แห่งการก่อกำเนิด โอเคปะโดดลงปะเฮ้ยเจ้านกปะช่วยไปส่งข้างล่างที เอ้ยขอบคุณมากเลยนะเจ้าส่งอุ้ยไม่ โอ้ยยานมันยังระเบิดแม่งเอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหมันยิงผมแล้วเธอเข้ามาโอ้โหกระดาษแดงของเธอ
Found you again.
เจอเจ้าอีกแล้วเจ้าทำลายดวงนั้นเสีย ที
I don't know what's got second sister thinking you're so important.
จะรู้ทำไมเจ้าเทเล ซิสเตอร์เจ้าถึงสำคัญมากนัก
She likes her souvenirs, but I'm not in it for the memories, and honestly,
นางชอบของที่ลึก แต่ ข้าบอกว่า ไม่อินกับพวกความทรงจำและความ ซื่อสัตย์
you're not worth my time.
เจ้าทำข้าเสีย เวลา
So let's make this quick.
ทำให้จบสักเร็วทีโอ้โหพูดมากูจัดให้มาพี่บึ้บพี่สาวบึ้บบึ้บพี่สาวโอ้โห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 
Getting frustrated?
แม่เจ้าแม่เจ้า โอ้โหมันผักว่ะมันกินผักแล้วว่ะตวัดปะดิตวัดปะล่ะ
Just a scratch.
มาอย่าผักเยอะอย่าผักเยอะพี่รำคาญพี่กินผักแล้วขมปากมากผักอีกแล้วโอ้โหแม่งโยกหลบหนึ่งทีไม่พ้นด้วยไม่กระตุกยาก่อนกระตุกยาหนึ่งทีโอเค มาโอ้โหโอ้โหไม่ ได้
Oh, a quick one.
ไม่ได้ เฮ้ยผักแล้ววิ่งไปสวัสดหน้าน้องอีกทีโอ้โหไม่ได้อันนี้ไม่ได้มา วิ่งไปตวัดโอ้โหพลังอย่างเจได อีเอาว่ะ เธอบอกว่าไม่แล้วนี่สำหรับเจ้าพวกสวะ
What about for a Jedi?
แล้วถ้าสำหรับเจไดล่ะ
Is there a difference?
มันต่างกันตรงไหนโอ้โหแม่งมีคู่แม่งมีคู่แล้วมึงคิดว่ากูไม่มีบ้างหรือไงฟ้ามาโอ้โหแม่งพุ่งมาหลบไม่ทันอีกมา
Getting frustrated?
มาโอ้โหแม่งอุ้ยมาพลังแห่งการต้านเอ้ย
Barely noticed.
ปาดหลังหนึ่งทีปาดหลังหนึ่งทีมาโอ้โหแม่งเคลี้ยงแม่งเคลี้ยงเคลี้ยงมากเนี่ยเคลี้ยงไงวะดูยังน้ำซีหรือเปล่า ไม่ทำไมโอ้โหมันโยนยังไงโอ้โหมาควงกันแบบคู่ๆควงแบบคู่ๆมายังไงโอ้โหโอ้โหแม่งแรงชิบหายแรงมากแรงมากบอกเลยว่าแรงสุดๆแรงจัดๆมาโอ้ยอันนี้เราไม่ได้มามึงคิดว่ามึงบล็อกได้คนเดียวหรือไงวะโอ้โหแม่งแทงแม่งแทง
Stim BD.
โอ้โหแม่งเอ้ยฮิวเร็วเกินไป
Come back here.
That's not gonna save you.
โอ้โหแม่งเอ้ยยาจะหมดครึ่งหลอดแล้วกูเหลือยาหลอดเดียวกูจะตายปะเนี่ยทันทีไม่เอานะ มา ยังไง โอ้โห โอ้โหแม่งวรยุทธ์ป่ะแม่งวรยุทธ์ท่าใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อน มา โอ้โหปุ่มโอรัวปุ่มจอยแตกรัวปุ่มยังไงให้จอยแตก
You're not winning this.
ปาดหน้าหนึ่งทียังไง มึงไปผิดทางมึงไปผิดทางแล้วมึงไปผิดทางแล้วมึงไปผิดทางแล้ว มึงไม่ต้องใช้พลังกูก็มีพลังเหมือนกัน เอ้ยอันนี้หลบไม่ได้ กระโดดควงไม่ถึงยังไง โอ้โหแม่งเอ้ย
Help, please.
แม่งเอ้ย โอ้โหมาดิ มาดิ โอ้โหเดี๋ยวนะ อันนี้หลบไม่ได้ มาแม่งดูเดือดดูเดือดเผ็ดมันดูเดือดเผ็ดมันเรื่องรอดหลอดยากูก็ไม่เหลือแล้วด้วย มา โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมันยืนให้ฟัน โอ้โหชิบหายละชิบหายละวัดใจละจังหวะนี้วัดใจของแท้ละโอ้โหวัดใจของแท้ละจังหวะนี้ มึงปิมหลอดกูก็ปิมหลอดมาดิมา มาดิมาเอ้ย มือมึงเป็นของกูกูบอกเลย
It's over.
มันจบแล้ว
Being an Inquisitor taught me no setback is too great.
สอนให้เขา ว่านี่คำว่าพ่ายแพ้มันยิ่งใหญ่เกิน
When you've already lost yourself,
ไป ยังไม่ต้องสูญเสียตนเองไป
a limb's easy.
ใช้แขนมันไม่ได้แค่เรื่องเล็กน้อย
You know, I was a Jedi.
เจ้ารู้ไหมเจได
It'd be fun to bring you in.
มันสุดมากที่ได้เอาตัวเจ้าไป
Watch you crack like the rest of us!
โอ้โหมันยังไม่เลิก มันยังไม่เลิก
Oh, angers you.
ทำให้เจ้า โกรธ
Just wait till the isolation, torture,
เอ้ยก็รอให้เจ้าโดดเดี่ยวทรมาน จนพิการ
mutilation, and your breath!
และเป็นของเจ้า
I won't let you touch them!
จะไม่ยอมให้เจ้าแตะต้อง ตัวพวกเขา
You can't stop the Empire!
เจ้าหยุดจักรวรรดิไม่ได้หรอก
I can stop you.
แต่ข้าหยุดเจ้าได้ เอ้ยผักแม่งเลย แดกผักไปละมึง โอ้โหพลังกูเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่การต่อสู้ ใช่
Just took down an Inquisitor.
เราเพิ่งจัดการ Inquisitor ไป สุดยอดโอ้โหแล้วเจ้ายังไม่ตาย เฮ้ยพวก
Thought you were dead.
ข้าคิดว่าเจ้าตายแล้ว โอ้แม่เจ้าดีใจที่เจ้าปลอดภัย
Glad you're okay.
เอ้ยดีใจที่เรายังโอเค
We should get back.
เราเวลากลับแล้ว เซีย
Cere and Greez are expecting us.
และกี้คงกำลังรออยู่ ปึ๊บโอเค โอ้โหคุณผู้ชมครับโคตรเดือด เดือดสุดๆเดือดจัดๆโอ้โหดีนะกูไม่ตายเยี่ยมหายโอ้โหเรียกว่า สู้กันมันจดติ๋งดูเลือดซะด้วยโอ้โหแม่งมันจริงๆมันจริงๆโอเคนั่ง save ก่อนเดี๋ยวกูตาย เฮ้ย ถึงก็นั่งเกียกกันเลยทีเดียว โอ้โหเรียกว่า ได้แต้มมา2อันเดี๋ยวค่อยวับ เอาละครับคุณผู้ชมนี่ก็ โอเคเราต้องกลับไปที่ยานเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ขออนุญาตจบ part นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะผมเหนื่อยชิบหายเหนื่อยมากๆมันจะจัดมันสุดๆเอาละผมอย่าลืมนะผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ถ้าชื่นชอบการผจญภัยของหนุ่มแคร์คนนี้ก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนดูด้วยนะครับคุณผู้ชมดูถุยเอาล่ะวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม